เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีพ่ออีแม่อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ไรอยู่สวนจ้าน้องเมฆคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมมื้อนี้เอามา เถือกแม่จ้า เถือกอีหลีเจ้าเบิ้งแม่เอาควายตัวซ้ำนี่รุ่นนี้ปกติขายอยู่สามหมื่นสี่สามหมื่นห้าสามหมื่นสอง แล้วแต่คนสิขาย แม่หูบ่รุ่นนี้อยู่ตลาดเขาขายสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าเด้ รุ่นนี้ขายสามแปดสามเก้าพุ่นแล้ว นี่นาใหญ่ๆสั่นๆกินหญ้าเก่งๆนี่ค่ะ ควายชุดนี้นะแม่เด้อควายชุดนี้เด้อพ่อเด้อ ควายชุดนี้มีทั้งหมดเก้าตัวค่ะเก้าตัวนะคะเลขสวยมากนะคะเลขสวยมากเก้าตัว ตัวใหญ่ๆ เอาตัวนี้ อิ่มแล้วบ่อีหล่ะ ตัวนี้กินยาดีดีเอาออกมาผูกข้างนอกแปนบวยรวยจ้ะนี่เอาออกมาผูกข้างนอกว่าหันแปนบวยรวยเลยเป็นกินยาดีดี เก้าตัวค่ะชุดนี้เก้าตัวมีตัวเล็กนะคะมีตัวเล็กอยู่ หนึ่งเดี๋ยวนับก่อนนะ สอง และก็สามตัวค่ะ หน่อยก็หน่อยซื่อๆดอกหน่อยก็หน่อยเล็กพริกขี้หนูนะหน่อยก็หน่อยงามดอกบ่แม่นหน่อยขี้หายดอกจ้าใหญ่ก็ใหญ่งามดอกบ่แม่นใหญ่ขี้หายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผู้ใดมัก รุ่นนี้นะพี่น้องเด้อ เก้าตัว สดนี่เก้าตัวตัวนี้คือสูงดีแท้พี่น้อง สูงสูงแต่ว่าเขาเป็นอย่างสี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเบิ้งเอารถจ้าควายอยู่ในคลิปคือในคลิปนั่นล่ะมันก็สิบ่คือแนวอื่นดอก เพราะว่าหยังว่าติ เอาเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ขอจะแม่นออนซ่อนควายของนี่ค่ะจะแม่นออนซ่อนควายชุดนี้ค่ะพี่น้องชุดนี้เก้าตัวมีตัวเล็กสามตัวที่เหลือก็อายุ ตัวนี้สิบเดือน สิบเดือนแล้วก็หนึ่งปีแล้วก็ปีหน่อยๆนะพี่น้องนะ เอาเป็นว่านี่คือแบบกินกินหญ้าเก่งๆอ่ะพี่น้องจะเบิ้งเอา กินหญ้าเก่งแล้วนะคะกินหญ้าเก่งแล้วนะคะตัวใหญ่ๆเลย รุ่นนี้เอาไปราคา เฉลี่ยต่อตัว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋าป๊าดฟังราคาแล้วพี่น้องจ๋ากดให้มันท่านเด้อเบอร์โทรหันศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าจ้าพี่น้องจ๋าจดไว้ดีๆจดให้มันท่าน ราคาถูกราคากันเองราคานี่เมรีส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยกิโลวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าที่อำเภอตะการเด้อ ส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยกิโลลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลเกินสองร้อยกิโลแม่ค้าส่งคิดค่าขนส่งกิโลละแปดบาทไม่ได้วัดจากสองร้อยกิโลที่ส่งฟรีนะ วัดจากหน้าบ้านแม่ค้าสำหรับ ลูกค้าที่อยู่ ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคเหนือนะคะค่าขนส่งแม่ค้าเหมาเที่ยวคิดเป็นเที่ยวนะคะหนึ่งคันรถเท่ากับหนึ่งเที่ยวนะลูกค้านะ โอ้ยมางามคักเนี่ยอ้ำแน่เถอะพี่น้องควายชุดนี้งามหลาย ควายชุดนี้งามหลายตัวน้อยก็บ่ได้น้อยขี้ไล่ได้พี่น้องตัวน้อยก็บ่ได้น้อยขี้ไล่นะคะ งามอยู่ดอกงามอยู่ดอกชุดนี้ใจมันคุ้มค่าหลายตั้งแต่ตัวน้อยเมลี่ก็ขายสองห้าแล้วสองสี่สองห้าแล้วพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่ อยู่ตลาดนี่ห้องสองเก้าสามเก้า นี่ สามสี่สามห้าพี่น้องจ๋า อยู่ตลาดนี่สามสี่สามห้าเมรี่มาเลยมาแปลกแหวกแนวโกมูสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทยกชุด เก้าตัว อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งดักมันเด้อเอาเบิ่งดักตัวนี้ก่อนก็ได้อ่ะ เนี่ย มาหาบังดักมูได้เพิ่นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พามาเบิ่งดักพี่เด้อ นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งฟังนี่ก็สิย้อนแสงในจักหน่อยแต่ว่าก็ได้เบิ่งดากเบิ่งท้ายมันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากเบิ่งใครก็อยากจะดูดูหน้าแล้วดูตูดดูท้ายว่าสวยไม่สวยว่าเมลีขี้โม้หรือเปล่านะคะ แถวบ้านเมลีไม่มีไม่มีแมงโม้นะมีแต่แมงเม่านะคะ เฉลี่ยตัวละสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทราคาเฉลี่ยตกตัวละสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทลูกค้าจ๋า ว้าวซื่อๆเถอะ ราคานี่เฮ็ดจังได๋กะคุ้มตีลังกาซื้อกะคุ้มใส่แว่นขยายกะคุ้มค่ะพี่น้องคะสิใส่แว่นให้มันย่อส่วนลงกะคุ้ม เจ้าเบิ่งเอาตัวบักใหญ่หนึ่งเอา เจ้าเบิ่งเอาตัวบักใหญ่หนึ่งเอาพี่น้องเอา ตัวใหญ่ๆนี่ตีไปเลยราคาสามหมื่นขึ้นทุกตัวอย่างแบบนี้นี่ก็สามหมื่นสี่สามหมื่นห้าอย่างแบบนั้นก็สามสี่แล้วพี่น้องเอ๋ย แบบตัวนั้นก็สามสิบเก้านั่นพี่น้องอันเขาขืนปกติงามๆค่ะ มันเป็นตัวนี้และตัวนี้ก็สามสี่แหละค่ะเขาห้องอยู่ตลาดค่ะ ตัวนี้ก็สามสี่สามห้าแล้วแล้วแต่คนขายนะคะ เราไปซื้อเอาโครงสร้างเขามันไม่มันไม่แปลกหรอกทุกวันนี้นะมันไม่ได้แปลก ทุกคนเอาโครงสร้างหมดพี่น้องเลย ข้อดีของมันก็คือตัวตัวเมียเบิร์ดพี่น้องตัวเมียตัวเมียทุกตัวราคาถูกแล้วยังยังไม่พอเด้ ราคาถูกยังไม่พอตัวเมียทั้งหมดเก้าตัว คุ้มมากๆสองหมื่นห้าพันห้าร้อยราคาเฉลี่ยต่อตัว ในชุดนี้มีตัวน้อยสองตัวแต่ตัวน้อยของก็ขายสองสี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ราคาของตัวเล็กๆตัวปกติก็สองสี่แล้วพวกนี้ขายสามสามขึ้นทุกตัว เอามาเฉลี่ยให้ คุ้ม คุ้มก็แน่อื่นคุ้มคุ้มพี่น้องคุ้มคักคุ้มแน่ เอาอีพ่ออีแม่ก็คือสีลำคาญน้องเมฆละล่ะ มือนี้พ่อซ้ำนี่นะพี่น้องเด้อเมรีอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีควายชุดนี้ราคาเฉลี่ยต่อตัว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทชุดนี้ทั้งหมดเก้าตัวโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิทธิ์จ้า ไปแล้วพี่น้องจ้าลาไปด้วยภาพสวยๆกับควายสวยๆกินหญ้าสวยๆจ้าสวัสดีจ้า